นะฮะประชาชนแม่งด้อยคุณภาพนะฮะ แล้วคืออะไรแม่งก็มีไอ้พวกกระเลวกระลาดที่คนแม่งพยายามจะทำความดีคนแม่งพยายามจะเปลี่ยนตัวเองนะฮะจากเป็นเด็กนักการเมืองพยายามจะช่วยเหลือสังคมขึ้นมาเพื่อที่จะดีดตัวแล้วก็หลุดพ้นจากนักการเมืองหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัวเองก็มาทำงานก็เสือกโดนตรวจสอบโดนเล่นงานอย่างเช่นคุณกันจอมพลัง นะฮะแล้วก็ แต่ คุณกันจอมพลังเองเนี่ย นะครับกลับไปเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะฮะก็มีไอ้ปวิน นะฮะที่มันหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับพี่นะฮะมันก็ไปบอกว่ากองทัพ คงคิดว่าจะโยนความผิดให้กันจอมพลัง นะฮะคงคิดว่าจะลอยแพนะครับกันจอมพลังหรือคนคงคิดว่าจะนะฮะ โยนกันจอมพลังทิ้งง่ายๆ นะฮะปวินบอกว่าดิฉันคิดว่า กันจอมพลังเนี่ยจะงัดหลักฐานมาฉีกหน้ากองทัพอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วกองทัพก็จะตีกันจอมพลังแล้วกันจอมพลังก็จะฉีกหน้ากองทัพขอโทษนะครับไอ้ที่มึงเห็นน่ะละคร นะฮะปวินนะครับ มึงคิดว่าไอซ์รัชนก จะเป็นคนป่วนให้กันกับกองทัพทะเลาะกัน ตีกันแตกกันไม่มีทางหรอกครับ มึงทำไม่ได้หรอกครับ นะฮะไอสิ่งที่มึงคิดอ่ะ มึงคิดว่ามึงฉลาดทุกครั้งเลยนะฮะตั้งแต่พรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมึงก็คิดว่ามึงฉลาดตลอดมึงคิดว่ามึงปั่นได้มึงคิดว่ามึงป่วนได้สุดท้ายแล้วคืออะไรสุดท้ายแล้วมึงซวยเองพอมึงซวยเองปุ๊บอะไรเกิดขึ้น ไอ้ปวินก็ไม่ได้ช่วยมึง นะฮะ ในขณะเดียวกันที่มึงตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาเกิดอะไรขึ้นครับนะฮะเสี่ยหนูบอกว่าสบายเลยกูนั่งอยู่บนภูให้แมวมันกัดกัน นะฮะ ในขณะที่คุณน้ำแข็งก็แฉแม่งชิบหายนะฮะแฉเดือดนะฮะแฉกันแฉคนนู้นแฉคนนี้แฉคนนั้นแต่กลับกลายว่าแฉใครต่างๆก็แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าคนนั้นแม่งได้ดิบได้ดีหมดเลย แฉกันกันก็เดินสายรับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ให้สังคม นะฮะฝั่งกะทิแฉลุงตู่ลุงตู่ก็ออกงานฉ่ำ นะฮะแต่ตัวเองกลับกลายเป็นว่าตัวเองแม่งไปโดนคดี นะฮะ ใช่ครับพี่สิงห์คือแฉเนี่ยผมชอบมากเลยมึงแฉไปเถอะมึงจะแฉวงการไหนมึงแฉไปเลย แต่ถ้ามึงไม่มีหลักฐานเนี่ยนะครับ คือมึงจะบอกว่ามีส้มไม่มีเทา มีส้มไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่มีไม่มีหาเลยเลย คือไม่ใช่แค่ไม่มีเทาครับไม่มีหาอะไรเลยนะฮะ มึงจะบอกว่าไม่มีเทาไม่มีมึงไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีมึงเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกเอาความสะใจเอาความเฟียส นะฮะ แล้วพอเขาโดนพอเขาตอกกลับฟ้องกลับมึงก็เล่นบทเหยื่อบอกว่าอะไรนะครับบอกว่าโดนรังแก นะฮะ ไอโรมก็เหมือนกันครับพอตัวเองโดนจี้นะครับพอพรรคตัวเองโดนสอบนะฮะล่าสุดคือพรรคส้มไปเปิดบัญชีม้านะครับมีการโอนเงินให้กันแบบผิดแปลกๆนะฮะธุรกรรมทางการเงินไม่โปร่งใสมีบัญชีม้าเกิดขึ้นไอโรมออกมาทันทีเลยครับนะฮะโรมบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายตั้งสติ อย่ามาโจมตี บุคคลในพรรคยิบย่อยแบบนี้เลย นะให้ไปดูทุนเทาในประเทศดีกว่า ที่อย่างนี้มึงกลัว นะฮะแล้วมีหน้ามาบอกว่าถ้ารัฐบาลปล่อยไว้แบบนี้จะนำไปสู่สถานการณ์ทุนเทายึดประเทศ ไทยกลายเป็นสวรรค์แห่งการฟอกเงิน ขอโทษนะฮะ ตอนที่มึงแต่งตั้งอนุทินเป็นนายกเนี่ย ทำไมมึงไม่ขอเป็นกระทรวงยุติธรรมครับ ทำไมมึงไม่ขอนั่งรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม นะฮะ ทำไมมึงไม่ขอนั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ทำไมมึงไม่ขอนั่งรัฐมนตรี นะกระทรวงที่มึงอยากจะตรวจสอบกระทรวงแรงงานอย่างเงี้ย เพราะอะไร นะฮะแล้วมึงก็ได้ตรวจรัฐบาลใกล้ๆด้วยมึงขอสัก3กระทรวงก็ได้ที่เหลือก็ให้อนุทินไปมันก็ได้ง่ายแค่นั้นไม่ใช่เหรอ แต่มึงไม่ทำ นะฮะสาเหตุที่มึงไม่ทำเพราะอะไร เพราะมึงทำงานไม่เป็น กูยอมรับในการที่มึงชอบแฉชอบตรวจสอบ ถ้ามึงชอบแฉชอบตรวจสอบนะฮะมึงก็เป็นฝ่ายค้านไปเลยเป็นไปตลอดเลย นะมึงเป็นไปตลอดเลยเพราะอะไรเพราะมึงเก่งตรวจสอบมึงเก่งแฉ มึงเก่งขุดคุยมึงทำไปเลย นะฮะมึงไม่ต้องมาทำงานเพราะมึงทำงานกันไม่เป็น เพราะสส40กว่าเขตมึงตอนเนี้ยก็ไม่ได้มีผลงานหาอะไร นะครับสสที่มึงไปได้ตำแหน่งมาที่ไปคุยโวโอ้อวดว่าจะปฏิวัติพัฒนานู่นนี่นั่นต่างๆที่เกิดขึ้นแม่งเละเทะหมดเลย ภูเก็ตก็เละอยุธยาก็ไปขัดขวางการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง นะฮะลำพูนเป็นไงบ้าง บางบอนเป็นไงบ้างเละเทะหมดแหละครับ สุดท้ายคืออะไรก็บอกแล้วถ้ามึงเก่งตรวจสอบนั้นมึงก็ไม่ต้องมาเป็นรัฐบาล นะฮะมึงเป็นฝ่ายค้านไปตลอดเลยดีแล้ว กูเห็นด้วยนะฮะเอาเลยนะครับนะฮะเพราะอะไรนั่นแหละพอมึงตรวจสอบเข้าไปเรื่อยๆมึงก็เป็นการสร้างศัตรูไปเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็มาล่อมึงเองล่อกันไปล่อกันมาล่อกันไปล่อมานั่นแหละนะฮะเหี้ยล่อกันเองจบ นะครับ ไอ้ที่มึงบอกทุนเทายึดประเทศคืออะไรเหรอครับ นะฮะพวกมึงเนี่ยเวลามึงพูดอะไรเนี่ยนะฮะชอบกระทบชิ่งไปถึงสถาบัน นะฮะ ปล่อยไว้แบบนี้สถานการณ์จะไปสู่ทุนเทาทุนเทาใคร มึงตั้งแต่นักการเมือง7นักการเมืองแล้วนะครับเอี่ยวสแกมเมอร์เนี่ยนะครับพูดไว้ตั้งนาน พูดไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้สักรายชื่อ นะฮะว่ามันมีใครบ้าง นะครับ คุณไม่ต้องบอกว่ารัฐบาลปล่อยครับถ้ารัฐบาลปล่อยแล้วรัฐบาลไม่ทำงานเนี่ยนะครับมึงทำไปเลยครับเพราะมึงทำเนี่ยมึงมีโอกาสได้คะแนนเสียงเลยครับ นะฮะ คือมึงไม่ต้องกลัวเลยครับถ้ารัฐบาลไม่ทำเนี่ยโอ้ถ้าเป็นผมผมชอบเลยครับถ้าผมเป็นฝ่ายค้านนะ แล้วรัฐบาลไม่ทำงานนะโอ้โหเสร็จกูเลยเพราะกูทำเองเลย นะฮะกูทำแทนรัฐบาลเลย นะครับรออะไรอะฮะ นะครับ แฉไปเลย นะฮะโจ๊กบอกว่าโจ๊กกับอัดบอกว่าลุงตู่มีเอี่ยวนะฮะก็หลักฐานมาแค่นั้นเอง ว่าแต่ล่าสุดโจ๊กคุณโจ๊กเขาพูดใหม่อะนี่ล่าสุดเขาบอกว่า คุณ ลุงตู่เป็นคนที่สั่งให้โจ๊กเนี่ยนะครับเขาไปปราบนะฮะพวกทุนเทา ไปปราบพวกอะไรนะ ทัวร์ศูนย์เหรียญอะไรพวกนี้หรือเปล่า นะฮะผมเห็นโจ๊กเขาให้สัมภาษณ์แล้วนี่นะครับแต่เขาไปแดกดันคุณลุงกะทิอยู่ เขาไปแฉลุงกะทิอยู่นะฮะ ตอนที่เขาไปเข้าพบลุงกะทิแล้วลุงกะทิจะดันเขาแล้วลุงกะทิก็ไปเล่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะล่าสุดก็คืออะไรโจ๊กก็ไปแดกดันเศรษฐา นะครับไปบอกว่าอะไรไปบอกว่าตอนที่เศรษฐาออกวีซ่าให้เนี่ยออกวีซ่าแล้วฟรีวีซ่าเนี่ยเป็นการเอาโจรเข้ามานะเศรษฐาก็ไม่ฟัง นะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่าอะไรนะมีคนมาจ้างเขา100 ล้านว่าอย่าปราบทัวร์ศูนย์เหรียญ นะฮะเขาบอกว่าไม่ได้ลุงตู่บอกให้เขาไปปราบเขาก็ต้องปราบนะฮะไปแดกดันกะทิไปชมลุงตู่กูงงเลย นะฮะคืองงเลยนะครับไม่เป็นไรครับนะฮะจากเรียกโจ๊กก็ขอเรียกเป็นพี่โจ๊กแล้วกัน นะฮะลุงอัดบอกว่า อะไรนะวันนายกคนเก่าหนุนสแกมเมอร์นายกคนเก่ามันมีคนเก่าหลายคนนะครับพี่อุ้งอิงก็คนเก่าครับนะเศรษฐาก็คนเก่า นะฮะมันมีคนเก่าหลายคนครับพี่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นคุณไอซ์ ตัวเองเนี่ยนะครับก็เริ่มจะมีเวลาที่น้อยลง44สสก็เริ่มจะเหลือเวลาที่น้อยลง นะครับแต่เนื่องจากนะฮะอาชีพเก่าของคุณน้ำแข็งเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปากเขาก็แจ๋วหน่อย นะครับพอปากเขาแจ๋วหน่อยก็เลยใช้หมากของ นะครับคุณน้ำแข็งเนี่ยไปแจ๊กแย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 กแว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 กที่ทำมีไอ้เจี๊ยบอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหใช่เลย ไอ้นั่นก็แวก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 เหมือนกันนะฮะแต่ไม่มีหลักฐานอะไรนะครับเดี๋ยวว่าแต่ไม่มีหลักฐานเลยมันไปดูงานที่เยอรมันกลับมามันยังไม่มีหาเลยให้ดูเลย ไอ้คนบอกว่าจะลดงบประมาณดูงานต่างประเทศมึงไปดูงานต่างประเทศมึงไม่มีอะไรกลับมาเลย นะไปนั่งจิบเบียร์เยอรมันอยู่กลับมาไม่มีอะไรเลยไอ้ที่ไปดูงานกูยังไม่เห็นอะไรเลยทุกคนเลยนะ ทุกคนที่มึงไปดูงานที่โปแลนด์อย่างเงี้ย นะที่เยอรมันอย่างเงี้ยไม่มีหายเลยมึงเอาอะไรกลับมาพัฒนาประเทศบ้างอะกลับมาก็เหมือนเดิมพูดตัวเลขผิดๆถูกๆขอสไลด์ก็แล้ว ก็อย่างที่ บอกไปนะครับพรรคส้มเองก็เหลือเวลาไม่มาก44 สสเองก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ คุณน้ำแข็งเองก็เรียกได้ว่าต้องปากจัด ทำอะไรก็แล้วแต่กัดมั่วไปหมดนะฮะแล้วพอแชทหลุดออกมาก็ยอมรับว่าต้องการจะปั่น นะฮะเพราะประชาชนหูตาสว่างมากขึ้นใช่ครับหูตาสว่างมากขึ้นเพราะเวลามึงกัดใครแล้วมึงโดนสวนกลับเนี่ยนะแล้วมึงไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ มึงแค่พูดไปเรื่อย นะครับแล้วก็มีหน้ามาถามว่านะฮะมีใครหน้าไหนนะฮะที่มันเป็นเห็บหมัดกัดกินภาษี ของประเทศ มันไม่ดีตรงไหนครับที่ฉันมาแฉมันดีครับ มันดีที่มึงมาแฉเนี่ยมันดีมากเลยครับ แต่มึงไม่มีหลักฐานครับมันก็เลยทำให้คนอื่นเขาเสียหายครับ นะฮะ มันดีครับพอมึงแฉแล้วมึงไม่มีหลักฐานกลายเป็นว่าไอ้คนที่โดนแฉเนี่ยถ้าเกิดมันผิดจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันทำลายหลักฐานได้มันซ่อนหลักฐานได้มันไหวตัวทันคือเวลามึงจะบุกจับใครเนี่ยมึงต้องบุกโดยหมายค้นหมายจับและหลักฐานแล้วก็จับมันเลย นะฮะไม่ใช่มึงไปด่าว่าเฮ้ย กูรู้นะข้างในมึงทำบ่อนอยู่ แต่กูยังไม่ขึ้นไปหรอกเพราะกูยังไม่มีหมาย กูหาหลักฐานแป๊บนึง มึงคิดว่าเขาจะอยู่ให้มึงจับไหม สิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงกำลังประกาศหมดเลยให้ทุกคนระวังตัว มึงไม่ต่างอะไรกับไอ้ศิลป์เลย นะครับ พี่ศิลป์เนี่ยนะฮะก็ประกาศเหมือนกันว่ารู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ชั้นไหนตึกไหน นะฮะแล้วก็บอกว่าอีก3 วันผมจะเอาคนของผมลุยเข้าไปจับอีก3 วัน มึงรอให้มันขนของกลับหรือไง เป็นตำรวจแท้ๆนะฮะบ้าบอคอแตกนะครับผมนะฮะไม่จบแค่นั้นนะครับคุณน้ำแข็งนะฮะก็บอกว่า นะฮะใครอยากจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย นะฮะใครอยากจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย นะครับกี่คดีดิฉันก็รับได้ นะฮะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว นะครับทำไมคุณไอซ์ถึงกล้าพูดอย่างนี้ฮะ ทำไมคุณไอซ์ถึงกล้าพูดว่าจะฟ้องอีกกี่คดีก็ฟ้องเลย กี่คดีดิฉันก็รับได้เพราะอะไร เพราะเดี๋ยววันที่11ธันวาเนี่ยนะครับพี่กุ้งสวัสดีครับผมขอบคุณพี่กุ้งมากๆครับผม เพราะเดี๋ยววันที่11ธันวาเนี่ย นะฮะ มันหนี มันไม่ต้องมีเอกสิทธิ์สสพี่ มันเอกสิทธิ์ไม่ไหวแล้วเพราะมันใช้ไปหมดแล้วรอบนี้คือมันหนีมันโดนกี่คดีมันก็หนีครับ คนอย่างมันเนี่ยนะฮะไม่ยอมติดคุกหรอกนะฮะมันไปแน่นอนมันไปกับอีปวินนั่นแหละนะครับผมนะฮะแต่คอยดูนะถ้าพวกเรารู้ว่ามันหนี แล้วเขาไม่ให้มันหนีเนี่ยนะ พี่ปุ๊บปุ้ยขอบคุณครับผมนะฮะ นะครับมันเป็นช่องแคบไม่ได้เพราะเขาปิดด่านยาว นะฮะ พรรคส้มไม่เคยพูดเรื่องด่าน นะครับพรรคส้มเคยพูดอย่างเดียวคืออยากจะให้เปิดด่าน นะพรรคส้มไม่เคยสนับสนุนเรื่องการปิดด่านเพราะอะไรเพราะมันหนีลำบาก แล้วขอโทษนะครับ พี่ศิลป์เนี่ย นะฮะเวลาหนีเนี่ยเขาใช้เครื่องบินส่วนตัวนะฮะ เขาไปเครื่องบินส่วนตัวนะครับนะฮะแล้วก็บินวนโชว์สักรอบหนึ่งนะฮะแต่คุณน้ำแข็งเนี่ยนะครับน่าจะไปทางเรือประมง นะฮะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะน่าจะไปทางเรือประมง นะฮะน่าจะไปทาง เขาเรียกว่า <laughs> ช่องแคบมะละกา เอ้ยมึงโดนพวกโรฮิงญาล่อมึงแน่ในเรือ เอ้าก็พี่ยังรู้เลยว่ามันจะหนีอ่ะผมก็รู้แล้วพี่คิดว่าเขาไม่รู้เหรอมันก็อยู่ที่เขาปล่อยหรือไม่ปล่อยแค่นั้นเอง นะครับถ้ามันเตรียมหนีหมดแล้วคนมาฟ้องมันสักประมาณ10 คดี มันก็คิดว่าไม่เป็นไรกูสบายๆกูหนีได้สักพักหนีไม่ได้เนี่ยหน้างอเลยนะ ทีนี้งองแงเลยนะฮะงองแงดิ้นเลยทีนี้เหมือนเด็กเลยนะฮะงองแงอยู่หน้าคุกเลย นะครับดีไม่ดีเอาไอเด็กปัญญาอ่อนอะไรมาชูป้ายอีกนะฮะแต่คนอย่างคุณน้ำแข็งเขาไม่อดข้าวหรอกนะครับเขาไม่อดข้าวหรอกหุ่นเขาเสีย น่าจะไปไล่กัดผู้คุมอะไรอยู่ในคุกด้วย นะเพราะน่าจะแวกแวกเหมือนเดิมนะฮะน่าจะไปอยู่ในนั้นนะครับนะฮะแล้วไม่รู้หนีได้หรือเปล่าด้วยนะฮะไอ้ประวินก็เตรียมต้อนรับอย่างดีนะฮะกะว่ามามีเพื่อนมานั่งเมาส์มงม้อยมอยเปล่าหรอกนะครับนะฮะดีไม่ดีไม่ให้หนีด้วย นะครับขอบคุณนะครับพี่อ้อขอบคุณมากๆนะครับผมนะ นะฮะมีเรามีส้มไม่มีเทานะฮะมีส้มไม่มีเทานี่เขามีสโลแกนนะสโลแกนเขายาวเหยียดเลยนะ นะฮะมีพรรคประชาชนไม่มีสแกมเมอร์ นะฮะมีพรรคประชาชนไม่มีทุนสีเทา มีพรรคประชาชนไม่มีทุจริตนมโรงเรียน มีพรรคประชาชน ไม่มีใครโยกงบ คือทั้งหมดที่มันไม่มีหมดเลยเนี่ย นะฮะ มันไม่ได้เขียนมาข้อหนึ่ง มันไม่ได้เขียนมาข้อหนึ่งครับนะฮะคือมีพรรคประชาชนไม่มียาเสพติด ข้อนี้มันไม่ได้เขียนครับ นะฮะทุกอย่างมันเขียนหมดแต่ยกเว้นข้อเดียวที่มันไม่เขียนคือมีพรรคประชาชนไม่มียาเสพติด อ๋อพี่ปุ้มปุ้ยสมองมันไม่มีอยู่แล้วครับ นะฮะ ทุกครั้งที่มันทำแล้วเขาปล่อยให้มันทำสำเร็จ ฟังดีๆนะฮะทุกครั้งที่มันทำแล้วเขาปล่อยให้มันทำสำเร็จ จะนำไปสู่ความชิบหายของมันเสมอ ทุกครั้งที่เขาปล่อยให้มันทำมันจะเหลืองทุกครั้ง แล้วมันก็จะคิดว่ามันฉลาดทุกครั้งแล้วมันก็ไม่เคยจำ สลิมก็จะเครียดเสมอ ไม่รู้จะตอบโต้กับมันยังไงไม่เป็นไรครับใจเย็นครับ แฉดีแล้วครับ แฉดีแล้ว เพราะการปล่อยให้มันแฉ มันก็มีทั้งจริงกับไม่จริง แต่ทั้งจริงกับไม่จริงเนี่ย ก็ปล่อยให้มันเป็นคนสร้างศัตรูไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องจัดการอะไรมันทั้งสิ้นเพราะเดี๋ยวที่เหลือก็คือศัตรูที่มันไปแฉเนี่ย มันจะจัดการกันเอง คุณไปแฉธรรมนัส คุณไปแฉพรรคนู้นพรรคนี้คุณไปแฉคนนู้นคนนี้ต่างๆที่เหลือที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคุณก็รู้ ก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องจัดการครับจะไปจัดการระบบจะไปจัดการอะไรให้มันเสียเปล่าก็ดีแล้วถ้ามึงแฉแล้วเป็นความจริง มึงมีหลักฐานก็ดีแล้วไม่ต้องเสียเวลาหาหลักฐานก็แค่นั้นเอง ผมโอเคมากนะครับกับการที่คุณน้ำแข็งเขาไปนั่งแฉคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วผมก็โอเคมากๆถ้ามึงไม่มีหลักฐานแล้วมึงโดนฟ้องกลับสุดท้ายแล้วมึงไม่มีตังค์จ่าย นะฮะ มึงจะใช้คำว่าใครๆก็รู้ไม่ได้ มึงจะใช้คำว่ามีเบาะแสไม่ได้ นะฮะ มึงจะใช้คำว่าแปลงๆไม่ได้ นะครับในกระบวนการต่างๆมันต้องเกิดด้วยหลักฐานนะฮะมึงจะไม่ยอมรับหลักฐานมึงไม่ยอมรับกระบวนกฎหมายไม่ได้ครับ นะมึงจะทำตัวแบบนิสิตที่มาชูป้ายด่าอภิสิทธิ์ไม่ได้ครับ หนูไม่ยอมรับกฎหมายในประเทศไทยหนูทำตามความเชื่ออย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่นุ้ย นะฮะ สุดท้ายนี่ก็จะโดนล่อ เรื่องตึกสกายนายอีก แล้วก็บอกว่าถ้าหากแพ้คดีไม่มีตังจ่าย50 ล้าน นะฮะแล้วยังไงครับไม่มีตังจ่าย50 ล้านแล้วไงครับไม่ใช่ปัญหาของกูครับปัญหาของมึงนะ ฮะ ในขณะที่ไอซ์คำราม พ่อพิธาของเราก็ไปนั่งจ้อสื่อไม่หยุด คือผมฟัง ทิมพิธาหลังๆเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า เริ่มคุยไม่รู้เรื่อง เริ่มเหมือนเป็นเด็กปยอไปทุกที เริ่มมีแต่ความเพ้อฝัน เริ่มมีแต่จินตนาการ หาหลักการไม่ได้ คุยโวโอ้อวดตัวเองพูดให้แม่งดูดีเป็นลิเกของแท้ นะฮะ ลิ้นพันกันลิ้นห่อไปหมด นะฮะ ผมเป็นคนที่พูดว่า voting turnout สูงสุดในประวัติศาสตร์ ผมภูมิใจมากผม ในยุคของผมผมพยายามที่ทำให้ทุกคนออกมาเลือกตั้งได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วผมก็เป็นฝ่ายชนะ นั่นคือสิ่งที่ผมภูมิใจใช่ครับ ไม่ได้เถียงครับมึงเป็นคนที่ทำให้คนกลับมาเลือกตั้งมากขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันครับพอคนกลับมาเลือกตั้งมากขึ้น ใส่ใจเรื่องการเมืองมากขึ้นเขาก็เห็นสันดานพรรคมึงมากขึ้นครับ เขาก็เห็นสันดานพรรคมึงมากขึ้นครับ นะฮะเพราะอะไรครับเพราะแรกๆคนที่เลือกพรรคก้าวไกลก็ยังไม่รู้สันดานของแต่ละพรรค เห็นแต่ภาพลักษณ์ที่มันดูดี ดูสวยหรูดูเป็นคนรุ่นใหม่ดูมีการศึกษาดูตอบคำถามเก่ง ดูท่องตำรามานะฮะ แต่พอมึงมาเป็นฝ่ายค้านโดยได้ตำแหน่งสส40กว่าเขตในการบริหารต่างๆมึงบริหารกันไม่เป็นเลยครับ มึงแฉเก่งครับไม่ได้เถียงครับแฉเก่งครับ แต่มึงไม่เคยเอาใครลงเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะมึงแฉเก่งอย่างเดียวครับ ขนาดให้มึงแฉเนี่ย เอาหลักฐานให้มึงแล้วเนี่ยมึงยังไม่สามารถปิดเกมได้เลย มึงไม่ต้องพูดถึงการบริหารประเทศครับ นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงการบริหารประเทศเลย นะครับถ้ามึงเก่งจะแฉมึงเก่งจะพูดก็พูดไปครับระบบเขาให้มึงพูดไปครับ ก็พูดไปเรื่อยๆครับ นะฮะ พูดอย่างกับตัวเองทำธุรกิจประสบความสำเร็จ ผมถามคำหนึ่งนะก่อนที่มึงจะบริหารประเทศอ่ะมึงมีธุรกิจอะไรที่มึงประสบความสำเร็จไหม ระดับ คุณเศรษฐาเนี่ย ลุงนิดเนี่ย สร้างธุรกิจแสนสิริมาจนประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแต่บริหารประเทศได้แค่นี้เอาคิดดูแล้วกัน นะฮะ ระดับคุณเศรษฐาระดับศิลป์อย่างเงี้ย นะฮะ ทำได้แค่นี้อะ ระดับคุณทิม ที่บริหารบริษัทพ่อตัวเองแล้วยักยอกเงินบริษัทตัวเองจนเจ๊งด้วยนะ พอพูดถึงคุณทิม ก็จะมีสลิ่มหลายๆคนไปบอกว่า เป็นผู้ชายตีเมีย ซึ่งมันก็จริง อีด้อมส้มก็ไปบอกว่า ทำไมเรา รับนักการเมืองตีเมียไม่ได้อ่ะเอ้า ทำไมเรารับนักการเมืองตีเมียไม่ได้ล่ะ ทิมก็เคยตีเมียมาแล้วเรายังให้โอกาสเลย นี่เราควรเลิกข้างความดีได้แล้วนะ เราต้องมาทำการเมืองแบบเรียวๆให้มากขึ้น มนุษย์ทุกคนมันก็เหี้ยได้หมดแล้วเอ้าชิบหายเลยยังไงวะ ส่วนตัวเราว่าการตีเมียเป็นความผิดละหูโทษ พักแค่ภาคทัณฑ์แล้วจับเข้าคอร์สสิทธิสตรี101ดีกว่าโอ อีเวน ตรรกะไปสู่กระบวนการที่เลิกข้างความดี นะฮะเลิกข้างชาติเลิกข้างความดีทำการเมืองแบบเรียวๆคืออะไรการเมืองแบบเรียวของมึงคืออะไรไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วบอกว่านักการเมืองสามารถทำเหี้ยอะไรก็ได้ไม่เคยผิดเลยมึงเขียนไปเลยข้อเดียวจบ มึงไม่ต้องแก้อะไรมากเลยข้อเดียวมึงไปเขียนเลยเร็วๆไงดูที่ประชาชนมันรับได้เปล่า ไปเขียนเลยนะครับเปลี่ยนรัฐธรรมนูญปี60แล้วก็บรรจุแค่ข้อเดียวพอ เขียนแค่ข้อเดียวพอนักการเมืองสามารถทำเฮียอะไรก็ได้ในประเทศโดยไม่ผิดครับ ถ้าเกิดประชาชนยังจับไม่ได้ เรียวๆไง ไม่ต้องมาปั้นคำ ยกเลิกมาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ เปลี่ยนเป็น ถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์ แสดงว่ายังไม่มีความผิด ถ้าความผิดยังไม่เป็นที่ประจักษ์แสดงว่ายังไม่มีความผิดหมายถึงอะไร นะฮะ หมายถึง คือถ้าเกิดกูทำความผิดแล้วยังจับไม่ได้ก็ไม่ผิดครับ พอคุณไอซ์ พอพรรคตัวเองโดนจี้ไปในเรื่องของการตรวจสอบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณโรมก็เริ่ม <coughs> ระวาดระแวงเพราะว่าพรรคเห็นได้ข่าวว่าไปเปิดบัญชีม้าอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้น จากเพจจักรวาลด้อมส้มหรืออดีตที่เพจที่ชื่อว่า วันนี้พรรคส้มโกหกอะไร ซึ่งทีมงานก็สนิทกับผม นะฮะ พอโดนแฉโดนขุดออกมาเนี่ยนะครับ โรมก็เลยออกสื่อ รีบออกมาบอกว่าให้สื่อกลับมาตั้งหลัก อย่าไปพุ่งเป้าที่พรรคตัวเอง เรื่องที่ควรพุ่งเป้าสนใจก็คือผลประโยชน์ของชาติ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องของพรรคผม นะฮะ ให้ตั้งสติกัน ให้กลับไปสู่ว่าเรื่องที่ควรพุ่งเป้าสนใจคือผลประโยชน์ของชาติ และไอ้พวกทุนเทาที่มันจะครองประเทศอยู่แล้ว อย่ามาตีฟูดราม่ายิบย่อยอย่ามาเบี่ยงประเด็นเลย มันรักชาติขึ้นมาทันทีครับ มึงรักชาติขึ้นมาทันทีเลยพอเรื่องโดนมึงปุ๊บมึงรักชาติขึ้นและทีมึงไปตีกันจอมพลังไปตีเรื่อง กันสนิทกับธรรมนัสหรือไม่สนิทกับธรรมนัสโอ้อันนั้นเรื่องระดับชาติมากเลยดิ โอ้ผลประโยชน์ของชาติ นะฮะมีงอนอีก ทำไมอ่ะ ทำไมสนิทไม่บอกว่าสนิทอ่ะทำไมสนิทถึงบอกว่าไม่สนิทอ่ะทำไมอ่ะทำไมการทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมไอ้ถามแค่นี้ว่าสนิทหรือไม่สนิทอ่ะทำไมกันต้องกู้ไอ้ด้วย โอ้ยอิบอาย นะฮะ นะครับน่าจะหึง เขาแถลงเรื่องอะไรเขาแถลงเรื่องชี้แจงบัญชีมูลนิธิ นะฮะมึงอยากรู้เรื่องบัญชีว่าโปร่งใสไหมเขาก็แถลงเรื่องบัญชีมูลนิธิมึงไปถามเรื่องสนิทกับใครสนิทกับคนนู้นสนิทกับคนนี้ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า นะฮะ ถ้ามึงจะคุยเรื่องส่วนตัวก็ไปคุย นะครับงานเขาทำหรือเปล่าบัญชีเขาทำหรือเปล่าเขารับบริจาคไปเขาทำจริงหรือเปล่าเขาไปสร้างถนนจริงหรือเปล่าไปตรวจสอบตรงนั้น จะสนิทกับใครมันเรื่องของเขา กันไม่ใช่นักการเมือง นะฮะ ให้หาเขาแถลงข่าวเรื่องการชี้แจงบัญชีไปถามว่าเขาสนิทกับคนนั้น มีคนถามผมว่า นะครับ คิดยังไงกับ3แคนดิเดตนายกของพรรคประชาชน โดยมีคุณเท้ง คุณไหม และคุณต้น ที่เป็นมือวางยุทธศาสตร์ตั้งแต่สมัยยุคอนาคตใหม่ซึ่งก็ โดนยุบไปแล้ว นะฮะอยู่ในแก๊ง3ต่อ ต๋อม ติ่ง ต้น นะฮะซึ่งเป็นมือวางยุทธศาสตร์ที่พรรคอนาคตใหม่โดนยุบไปแล้ว แล้วก็มาวางยุทธศาสตร์ให้กับพรรคก้าวไกลก็โดนยุบไปแล้ว ติ๋ง ต๋อมติ่งต้นตุย แล้วก็มาวางยุทธศาสตร์ให้กับพรรคประชาชนก็44สสก็โดนคดี ที่ผมสงสัยมาตลอดเนี่ยนะครับก็คือคุณไหมเขามีบุคลิกแปลกๆนะฮะตั้งแต่ สมัย อภิปรายในสภา อภิปรายไปก็บอกว่าเงินหมื่นเนี่ยสู้คนละครึ่งไม่ได้ นะฮะ ยุคนี้เผด็จการกับยุคลุงตู่อีกอะไรเงี้ยแล้วก็มาด่าลุงตู่แล้วก็มาชมลุงตู่กูงงมากเลยคุณไหมนี่คือกูงงมาก นี่ล่าสุดก็มาชมอนุทินอีกว่าอนุทินสอบผ่านนะจากการไปประชุม ผู้นำที่ผ่านมานะฮะ แล้วพอสังคมถามไปถามมาก็กลับไปด่าอนุทินต่อ ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ผมก็จะบอกว่า นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครสอดไส้อะไรไว้ข้างใน แต่ทุกพรรคมันมีการสอดไส้เข้าไปหมด ผมถึงบอกไงว่าทำไม ถึงรู้ได้ว่าพรรคส้มมีบัญชีม้า กลยุทธ์ก็คืออะไรรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งโดยการอะไรโดยการเอาคนของเราเข้าไปอยู่กับเขา บางทีคนของเราก็ต้องด่าเก่งๆหน่อย นะฮะด่าจนเสมือนว่าแบบว่าอารมณ์ประมาณว่านะฮะ มึงไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามแน่นอน ด่าจนฝั่งตรงข้ามแม่งหมั่นไส้อะไรเงี้ย